สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาเดินชม นะครับ ว่ามีรถคันไหนบ้างนะครับ ที่ยัง อยู่นะครับ ที่เรายังไม่ได้ตัดนะครับนี่ฮะ วันนี้ก็ได้ ว่าจ้างนะครับ ทีมงานตัดเหล็กนะครับเนี่ยฮะ มาเหมานะครับ มีสองทีมนะครับ วันนี้เนี่ยทีมหนึ่งครับ มาสามคนครับ ทีมนี้ นะที่เสื้อแดงนะครับ แล้วก็ จ้างตัดนะครับ เนี่ยว่า ของเราตัดไม่ทันนะครับเนี่ยฮะ เหมาจ้างก็ ตกคันละ ห้าพันนะครับเนี่ยฮะ แก๊สเราลมเรานะครับ นี่ฮะ สองคันนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ฮะ สองคันนี้ก็เครื่อง อี พี ครับ อี พี ร้อยนะฮะ ซีเบนซ์นะครับ แผนกเก็บเหล็กก็เก็บนะครับ เราว่าเหล็กมันกำลังขึ้นนะครับ ช่วงนี้ ต้องรีบครับนี่ฮะกำลังขนไปครับ ส่ง แถวขอนแก่นนะครับ เออโนนศิลานะครับ เนี่ยตัวนี้มีอินเตอร์นะครับสองตัวเลย อี พี ร้อยมีสองตัวนะครับ สามตัวนะครับ อยู่ในบ้านก็มีนะครับ โอ้คัสซีตัวนี้อย่างใหญ่เลยครับ เนี่ยมีทะเบียนนะครับ ใครหาคัสซีไปต่อ รถสิบล้อนะครับ ตัวนี้ คัสซีใหญ่เลย เนี่ยฮะ มีทะเบียนด้วยครับมเจ็ดเก้าเรียบร้อย นะฮะ หนึ่งทีมงานนะครับ ตัดได้ในเข้าคันที่สามแล้วครับ นะฮะ มาดูเครื่องตัวนี้ด้วยครับ นะ อี พี ร้อยครับ ยังไม่ได้ยกลงนะครับ เดี๋ยวคาไว้นี่ก่อน นะฮะ อันนี้ก็ไม่มี เครื่องแล้วนะครับ ถอดเครื่องออก เรียบร้อยแล้วคันนี้มาจากโคราชนะครับ เนี่ยคันนี้ก็เฟืองท้ายไปแล้วครับเกียร์ไปแล้วครับเหลือเครื่องครับ เนี่ยอีกทีมงานหนึ่งนะครับ เนี่ย มีแต่ซากเลยครับรถบัส มีแต่ซากรถบัสเลยครับเนี่ยฮะ ตัดยังไม่เสร็จสักคันเลยนะฮะ คันนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ดูครับ มีแต่ซากรถบัสครับ นี่ฮะ มาดูคันที่ตัดเสร็จแล้วนะครับเป็นเครื่อง หก อาร์ เอ ครับตัวนี้ คัสซีเอสูนะครับไม่มีตัวนี้มันชุดโอนไม่พร้อมนะครับ นี่ฮะ เป็นตัวเทอร์โบครับตัวนี้ นี่ฮะ หก อาร์ เอ หลายๆคนเซียนเขายังไม่รู้เลยนะครับว่าเป็น เครื่องมันมาแบบไหนนะครับแต่ผมดูโค้ดรหัสแล้วเป็นโค้ด หก อาร์ เอ นะครับตัวนี้ นะรถมาจาก ศรีสะเกษครับคันนี้ ตัดอย่างเดียวครับ ทีมงาน เดี๋ยวมาสอบถามว่าเขาตัด ใช้ เวลานะครับใช้ระยะเวลา กี่วันนะครับรถหนึ่งคันนะฮะทีมงานนี้สองคนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปถามเลยโอ้โห ดูครับ คันนี้ไม่รู้มาจากไหนนะครับโอ้ ทีมงานนี้โหดนะครับ ตัดจากข้างบนลงข้างล่าง อันนี้ ทีมงานนี้โอ้โหสุดยอดมากเลย อืม เข้าใกล้ไม่ได้แล้วครับคิ้ว ดู โหดครับทีมงานนี้ สงสัยไม่ได้ถามแล้วครับ คันหนึ่งก็น่าจะสี่วันนะครับ อย่างน้อยนะครับเพราะว่าเสร็จไปแล้วสี่คันนะครับ ทีมงานนี้เข้า เข้าคันที่สองนะครับ อีกทีมงานหนึ่งเข้าคันที่สามแล้วว่า ทีมงานนั้นเขามาก่อนนะครับมาก่อนสองสามวันนะครับ ตัดอย่างเดียวครับ ช่วงนี้ เนี่ยคันนี้ก็จะตัดนะครับคันนี้ คันที่ทำไม่เสร็จนะครับ ยกเลิกโครงการไปก่อน เออโอ้ ต้องเดินระวังนะครับดูครับ เดินระวังนะครับ แต่งตัวถ้าไม่ใส่รองเท้าใส่อะไรอันตรายครับ แถวนี้ นี่ฮะ รถก็อยู่ประมาณนี้ครับ คันขาวก็ตัดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ คันข้างหลัง เดี๋ยวผมพาเดินไปดู ข้างหลังนะครับ โคตรครับ ของเราก็พอตกปุ๊บก็เก็บขึ้นรถเลยครับ ไปขายครับช่วงนี้ ใครหาตู้รถบัสก็ลองเข้ามาดูนะครับ อยู่ร้านไหนก็ยัง ยังพอเหลือนะครับเหลืออยู่ห้าหกคันนะครับ หกเจ็ดคันนั่นแหละครับ นะฮะขุนพลทัวร์ยังอยู่ครับ อ่าสีคอนี่ก็รอก่อนนะครับรอคิวก่อนนะครับคันนี้ เดี๋ยวเจอครับน่าจะเสร็จสองคันนี้เขาก็น่าจะมาแล้วครับ นี่ฮะ นะฮะคันนั้นก็ <laughs> เหลือแต่ท้ายครับ คันนั้น เครื่องไปแล้ว เนี่ยตู้สีข้าวใครหาอยู่นะครับห้าฟุตมีแต่ห้าฟุตนะครับตอนนี้ ตู้สวยๆเลย เนี่ย ขยายพื้นที่ครับ นี่ฮะน้องเบียร์ หายเรียบร้อยครับ เครื่อง ตู้นี่ยังสวยอยู่ แต่ไม่ทันครับถ้าจะเอาออกดีๆนี่ก็ใช้เวลานานนะครับ นี่ฮะ ตัดเครื่องขายก่อนเลยครับ นี่ฮะ ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับใครหาอะไหล่ตัวไหนก็ ลองติดต่อสอบถามได้ครับผมที่เบอร์โทร ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม นะบางทีอาจไม่ได้รับโทรศัพท์นะครับบางทีอาจยุ่งๆอยู่นะครับ นี่หัวยาวดำ นะฮะ ก็ใครไม่รีบก็ทัก ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทยอยตอบนะครับ เนี่ย เต็มรถนี่ก็น่าจะอยู่ราวๆอยู่ประมาณ ไม่ถึงสิบตันนะครับ เหล็ก แต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยว น่าจะอยู่เก้าตันกว่านะครับเพราะเหล็กมันเป็นเหล็กรถบัสมันจะหนา เฉพาะช่วงล่างนะครับเหล็กรางพวกนี้พวกตู้พวกอะไรมันก็สีเยอะนะครับ ราคาก็ไม่ค่อยได้ดีเหมือนเหล็กหนานะครับ นะฮะ หัวหน้าซ้อน จัดคนเดียวครับใช้โฟล์คลิฟต์นะครับยกขึ้น เนี่ย กระจกก็ยังสวยๆเลยนะเดี๋ยวเขาทุบแตกนะครับกระจกพวกนี้ เดี๋ยวทุบแตก โอ้แตกแล้วนั่น แตกแล้วครับ ไปครับผม ก็มีประมาณนี้ครับด้านในนะครับเดี๋ยวจะทำให้มันสะอาดสะอาดหน่อยช่วงนี้ ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม นะฮะ ก็ ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม เดี๋ยวมีอะไรอัปเดต ยังไงเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ